นำกันอยู่เวียงก็เคยไปเนาะอยู่เวียงเขากับไปนำกันมาได้เกษตรเต๊ะหม้อบ่เกษตรต๊หม้อเขากับไปเมืองพิณมาไปก็ด้ปองเลยเนาะไปในปองเขาเจอกันมันกันพวนงานธรรมดามีแต่งานลอยลอยหมืดแล้วสิญาตที่งานจัเนี่นผ่านได้สบายแล้วงานตอนไปเห็ดเบียงงานเนาะมีโฟแมนมีมีสาการเนาะแน่แล้วเขายังผ่านมาได้ภาษซาที่งานตัวนี้เขากินงามเลยงานตัวนี้ยกับพี่น้อย ปันบอกแก่อ่ะอ,อ้าสร้างตื่นเอะไรดอันนี้ก็แล้ววิว่อองอยาก,กว,ยาาว่ะเิ่คัแม่นี้เหมืนว่าหัวหนาเหมือนเรยงานจำบอยู่กับบอคมต่นัากันแล้วเหรอนีฮเเรียกไปน้ำยินไปน้ำเนาะ ีะตื่นจา้างคือหลังแค่งลังกับบ้าไปได้ไม่และมียังกะมันเล้วยีอยาก,กาเ,วเวกด้เอร่อยละปิดงานเลี้ยงข้าเวเชียเล้วแเ้ว ไม่ผู้สาวเลยเด้อยมีผู้สาวเลยบอกอยู่มาหลายปีมันกางเงาเลยเนาะสดสดมาหลายปีกงเงแล้วกะบงเงาได้เงินกไปตลอดเลยปไม่ได้ขาคูสั่งเด่นเลย ไปน้ำกันตลอดผนนู้สาวจะค้นแบบมาดูหลอกดูแรกแันทั้งวันจมบ้านผูส้สาวจะค้นเป็นเอาฮ่าหมดเลยเปิดเอาไม่ไม <c oughs> ่เป็นไง บอดจนเหมื่อยผมเลยเปิดโอ้ยออล,ลืมอัดคลิปสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ <laughs> งานอยู่พี่งานอยู่วอไทยเลยเด้อวันนี้มีอะไรกับเห็นใจกันหน่อยพี่มีอะไรกันต้องงานเดินแต่คนไม่เดินพี่อันนี้มากัเห็นทวงงานเด็กเด้อนี่เนาะแม่นทวงเหรียญเด็ก เคยไปบัวไทยเยอกันไปเคยไปอีกบ่บัไทยกงานทไทยเท่ากับเคยไปพี่เฮ้่เคยไปไทยเลยไรเรืองานเท่านี้แหละกินแถวบ้านเท่านี้นะเรก่อสร้างเนาะก็ได้ ขันโุพอโบตายเนาะกินแถวบ้านเท่านั้แหละวะมีอยังกะลมไอ้น้องเขาเองมีอยัางคอยว่าคอยว่ากันง่ายจ้ะเป็นกะขาอแรกเขาเริ่มกับเขาต้องลมเราไงจ้ะมีแต่ปืนตีกันเองเลยเรื่อยๆงานเดินคนเดิน งานเดินคนมีกินงาน่เดินคนผมมีกินเรื่องอื่นผมพออลมกันจะพ่ดเรื่องธรรมชาสตร์ทางนการนี่เลยว่า่านั้นแหละเด้องงงะเดูบัติเตายดอกเอาไปไหเอาเท้าไรเลยเอาไปบ้านหนึ่เพืนเ งานมึงเล่าห้เงาไงครับอืมอันมึงเล่าห้เงาแหละเห็นยังกะ่สบายอืมก็เป็นมีหัวหน้าเมาแล้วดันี่แต่ว่ากอโบกทราบแล้วกันว่า เป็นให้หัลังคากได้นาโก้างเครว่าหน้าว่าเพราะนาเนว่าเอาแต่ถึงงานเทนะพี่น้องนะเที่เาะล้เนยะหวเนาะเทนี่น่นเนาะเทเดินเทเลยก็แล้วล่ะัเงินล้วนจะทเมือไทยได้ก็จับโอ้ักไทยดีเราเห็นรงงานหานไทจับ้ม์เขาจับมาแต่ไทยอย่นกเ

แค่นี้ก็พอแล้วมองง่ายซะาก็ได้กินเหล้าบ่ก็ได้บางวันก็ได้กินเบียร์บางมื้อก็ได้กินเหล้าวัววัวเ่อก็ใ้เด้อพี่น้องเด้อช่วยช่วยไปแล้วไงจ้ะตามมันเฮากระนียากจะให้พี่น้องเฮาก็เป็นหูเป็นตาให้กันเออบนไปแล้วแชร์เนาะเบิ่งคนตามดำนี่แหละเอาไงจ้ะมันบ่มีรายได้แล้ว บมเป็นเซเว่นบัตาดำก <c oughs> ม่ึงอะไรได้แก,แก้ไขจกันแน่เหรอเออเอเอให้เข่าคิดของเขาโดนๆกับพี่มีผู้ติดตามหนุ่งหน้าผีดองเนาะเยอะสุนเนาะกันไหนมีคนสนใจเด้ <c oughs> มีแยังกคันว่า นีบุู้เาบผู้สาาทีว่าสนใจกันติดต่อมานี่คือว่าง่ายเหรอเจ้าบริเวณบ้านเฮาครับเคี่ยกันลูกพี่คอยกับมี่ยังไงฮะคุ้มเวนคอยคอยกันยิ้มมันแล้วผุ้สาวแล้วบุษเถาเอ็ผู้สา่งั้นคับบัวดอกบัวต้องการดอกเงินค้ำดอกบัวดอกมีแต่ว่าหากแทงกันนะหากแพงกันละกันเพอะ ตามฝอยหัวะเพียกไปวันนี่แหละพอได้กินยังไงครพอได้อยู่ได้กินเนาะสีมาหมอะมามองค่อยกะค่อยกะดีใจเออไงครับ่อยกะดีใจชมเชยเพื่อค่อยกะจะเอาวัดมีรายได้ค่อยกะให้คุณสาวค่อยนั่นไหนั่นเนอช่วยาคอยได้วันหนึ่งกันหรือว่าค่อยเจะได้กัน ผู้สาวก็ใมือละแสนบอกขาดล้วอาไงจ๊ะสำหรับผู้เชวนะบ่ารมาเห็นมาติดต่อมาข่อยนะบายาหตายดอกเนาะมาหตายดอกมือแสนข่อยได้เรื่องนักข่อยว่าใสน้มันรดข่อยเรื่องอะไรใน้ำมันดอกน้ำมันลดน้ำมันคนนะบ่ใช่ไหมผเรื่อไหนเร่ไม่ค่อน ยกนิ้วตลอดเนาะเยี่ยมตลอดเนาะว่านี after after 20, ่ก็มูอใครก็ถือเลขกองงานนะสามลังมัดไงตัวไม่เลยนไพอได้กินถึอเลขก็สิพันธ์เลขไทยปะเลขไทยพอได้กินเทียนเพิ่มเงินพอได้กินเต็มร้อยเลยหลายอย่างไม่ทุกอย่างเลยมีอย่างกระปุกนใจกันเด้อเออนะขันมีเงินไม่อยากลอกเลี้ยงหกโต๊ะอ่ะหอย พอสิไปเยี่ยมพวกเจ้าได้เออนะเราเยี่ยมทั่วกันแต่มันเมืองซีโนเราไงจ้ะเอ,อาแห้งกันโอเคไปพี่อภัยกรกับมีโอกาสก็สิไปเ,เ,เล่นอยู่เฮือนเรามีเป็ดมีไก่มีมมอะไรเ <ขา S 2> พอได้กินวะเพรได้กินเหรอเปไก่เพราได้กินเพราะได้กินเนาะเพราะกินอยู่ไล้เป็ดมีบ่เป็ดเป็ดก็มีไก่ก็พอได้กินอยูอ่หรอ,อก บดุกยากวันใดว่ไงใช่วั่ใดกินเนาะนได้กินว่าไงฮะช่วยๆกันไปว่าเขาก่ได้ไปฮะบได้ไปดนแล้วอะเป็นอิกนึงกันโดนเคยครับรับวิ่งนำกันอยู่เวียงก็เคยไปเนาะอยู่วียงเขากัไปนำการใมด้กัใ้เส่งหมดกบ่เสใส่ถงหมวเขาก็ไปเมืองพีนขไปทำไมเ้ปองเลยเนาะ ไปแล้วพวกเฮาเจอกันมันก็ข่วนงานธรรมดามิตาลลมแญญต่งานลอยๆเหมือนให้เราสิญาติแค่งงานจันหนี้นมันผ่านได้สบายแล้วงานตอนไปเห็ดเบียกงานเนาะมีโฟมนองมีแต่มีสาการเนาะแม่แเรายังผ่านมาได้ภาษาแค่งานตัวนี้เขาจะกินงามเลยงานตัวเนี้น <laughs> นนยเขาสิญาติแ <laughs> ค่งว่ะแม่แล้วะ <laughs> อาคลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเออหวัสดีสวัสดีอ่สวัสดี